ว้าว ไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กฮะ ปลูกสับปะรดสีทิแลนเซียนะ กับ อุปกรณ์เครื่องครัวแบบนี้ที่ปิ้งขนมปังเก่าๆฮะนะ นี่ฮะ สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามาดูไอเดียเก๋ๆของการ จัดสวนของการนำอุปกรณ์ต่างๆนะ รีไซเคิลมานำมาเป็น กระถางต้นไม้ ดี ไอ วาย แล้วแต่จะคิดนะ ก็คือเอามาใช้ใหม่นั่นเอง แทนที่เราจะโยนทิ้งนะ เอาไปทิ้งขยะนะ เราช่วยทำแบบนี้ก็คือลดปริมาณขยะ ลดภาวะโลกร้อนด้วย นะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในไอเดียของการ ปลูก นะ ต้นไม้นะ ใช้ หรือว่าที่ปิ้งขนมปังนะ ปลูกสับปะรดสีทำไมถึงเลือกเอ่อสับปะรดสี สับปะรดสีมันเป็น แบบว่า รากอากาศนะ ไม่ต้องการอะไรมากมาย ไม่ต้องการดินนะ เพราะฉะนั้น การปลูกสับปะรดสีสามารถที่ปลูกแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวไปดู ดูฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วน ดี ไอ วาย ทั้งนั้นนะ ของเก่าเขาทิ้ง เราเอามาใช้ประโยชน์นะ นี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อเครื่องไฟฟงไฟฟ้านะ กระถางต่างๆ เราสามารถที่จะเอามาใช้ได้ วันนี้น้าเล็กพามาดู การปลูกสับปะรดสี กับเครื่องปิ้งขนมปัง นะ สับปะรดสีเนี่ย เขาเป็นไม้ที่แบบว่ารากอากาศนะ เพราะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เครื่องปลูกไว้ นะ นะสามารถที่จะเอาสับปะรดสีเนี่ยมาวางนะนะเนี่ย มาวางไว้อย่างนี้เลย เนี่ยใส่ลงไป เขาก็จะมีรากอากาศของเขา หาแบบ ดูดน้ำกินเองนะ แต่ว่าเราก็ต้องรดน้ำด้วย นะ เนี่ยน้าเล็กใส่ไป เลี้ยงไว้เป็นปีแล้วฮะนะ เขาก็สามารถที่อยู่ได้และเจริญเติบโตได้เนี่ยสังเกตว่าเขาเจริญเติบโตได้แล้วก็แตกหน่อใหม่ได้เห็นไหม นี่ น้าเล็กแขวนไว้ กับ ฝาพัดลมอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าน้าเล็กแขวนไว้ยังไงนะ นี่มาดูมุมที่น้าเล็กแขวนไว้ โดนแสง อืม รำไร นะ เนี่ยโดนฝนน้ำฝนตกใส่ก็ได้นะน้าเล็กไม่ไม่ค่อยได้รดน้ำเลย ก็คืออาศัยเทวดาเลี้ยง นี่แหละ เลี้ยงกล้วยไม้แบบเลี้ยงไม้ต่างๆแบบขี้เกียจ แต่ว่ามันสามารถที่จะออกมาสวยงามได้ เพราะเราเข้าใจนั่นเอง